เย่ จอเล็กน้อยหน่อย เป็นไรอ่ะ ดูนี่
เฮ้ยหามันนะอ้อเนาะ
หอยรอด
เอาไปป้อยหมดแก้ว
ใช่ว่ะ ว้าว อะไรวะ
เสนอหน้าอย่างปะ
วี
นี่ไม่ถือ นี่น้อยเดียวแก
เออแม่ง
น้อยเดียว โอ้ เข้ามึงนี่กี่หน
ได้แล้ว ฮ่าฮ่าไม่ได้ ช่างแม่งนะไม่มี ทำไรช่างแม่งครับผม เนาะนั่นนะครับ นะครับโอ้โห เอ้า นั่นนะครับผม ได้เต็มที่แล้วนั่นนั้น พูดนาน มาเร็วกว่านี้ มาเร็วกันนั่นน่ะ ตั้งแต่ไปไง มาเร็วอีกละไอตัวห้านี่ มาเร็วก็หลอนเลยมึง แป๊บเดียวมาเร็วมาก แป๊บเดียวมาเลยมึงเร็วมากไอ้ตำรวจห้านี่ ไม่เห็นรวดเร็วเลยมึง ยิงใครยิงใคร ยิงใคร ยิงยิงแจ๊ทำไมครับผม ยิงใคร <sighs> จนแม่ง ให้ช่วยหาตำรวจวิน ชนเลยครับผมนี่ โอ้ มีก่อน ให้ อายากมาก เฮ้ย ใจเย็นมาฮะเดี๋ยวปาระเบิดทำยังไง เป็นไงเจอปืนเงินอะ หัวแตกเป็นไงครับ แตกเป็นไงเออโอชิต ด้วยนะครับแล้วผม นี่ครับผม ตุนแม่งเนี่ย เย็ด โอ้โหแตก ไง ปิวนะมึง โอ้ กูมองไม่เห็นไง เฮ้ยตำรวจ โอ้ย มึงไม่ให้กูมากเลยเหรอไม่ให้กูลุกขึ้นเลยเหรอ เอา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 ยังไงเอายังไงเอาเอา เอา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  ตามมาหาพ่อมึงอ่ะ อยากให้ตำรวจหานี่ไปไกลๆตีนนี่ ใต้ตีนอ่ะใต้ตีนผมอ่ะ ที่เสียรถนะมึง โอ้ เอนเดอร์เบลคืออะไร เยอะเลยหนีอะไร มุดเลยมึงโอ้ ตามมาหาแม่มึงอ่ะ ไปแล้วไปค้นที่สุดแล้ว หนีเฮิร์นแล้ว โอ้มันยังคว่ำอยู่ดีว่ะ เย้ช้ามากเลยว่ะ เรา โอ้มันเร็วไปเปล่า มันยัง อู้ โรลลิ่ง เฮ้ เอเคอร์ไม่ใช่ ไอ้รถห้านี่ไม่ใช่ครับ เออไม่ใช่ครับ โอ้โอ้ติดหาอะไรมึงนั่นน่ะ เอา อะไรอะไร มันจะไปติดได้ไง น่ะมันติดได้ไง มันจะติดได้ไง ไหนน้องใหม่ดิ ไหน รอเลยวะเฮ้ยหานี่ เอา ตามแล้วเว้ย ตามมาวะ ตามมาเว้ยทำไมยังไม่ได้ ตามมามาทำไมถึงถึงมันไม่สวยไม่ดีวะ ไหนออกเลย แล้วก็อัดใหม่ เช้าอ่ะ พวกนี้ให้ ไหนเก็บหาเลยไม่รู้ข้าวนี่นะครับ ไม่จะให้กูเลยค่ะแม่ ห้าห้าอะไรนะอะไรอะไรไม่รู้ เก็บขี้บ้า มันก็รักหาพ่อมึงอ่ะ ไม่เอาเกมคนตีนดิ ปล่อยแม่ง เกมเวน ไม่ได้อ่อนนะฮะ เควบอะ เกมเควบอะ นั่นมา
สาม สาม เจ็ด
อร่อยฮุกเวลา
นะเนาะทางเลย
ไม้กิน
ล้ำครับ
ทำทำหายหุ ทำหายหุ บอกว่ารถคันนี้เฉยทำไมโหทีด้าน
นี่เราไปกินแล้วไปเลย เบรก
ดูคูด้าไหมน่ะ
ใช่นอน
แม่งแป๊บเดียวแบตลดเร็วมากครับผม มันปวดที่จอไหมน่ะนั่นนั่นมาตีแล้วนั่นนั่นมันตีแล้วนั่น นั่นมันตีละนั่นมันติด ดูมัน มันขับดูมันขับ แล้วจะขึ้นไปไงสีขาวห้านี่ เออเนี่ยได้ได้ได้แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยว ลง เดี๋ยวก็เอาไม่ได้ทำให้กดหาอะไรเลย ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก เบรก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 โอ้ ชิต แล้วกดเออทำไมไม่นั่ง นะก็กด รถขวางว่ะ เขียนว่าเดวดิ D A A U D วัน ใช่เบรกมันเกาะมันไปคำถามให้ห้ามโดด เกาะคำถามห้ามโดด ใช่ อุ้ยเกาะ อุ้ย แต่เอเลี่ยนไม่ใช่มีจริงไง มีพวกตอแหลมีพวกมันโกงว่ะ เอเลี่ยน ไหนไม่มีจริงว่ะ ไหนไม่เห็นจะมีจริงเลย อย่าโดดนะเว้ยนั่น ยังไม่ได้โดดอะไรเลยมันก็ตกกันละเกาะห้านี่ กูไม่กูไม่เห็นจะโดดอะไรเลยไม่คิดตรงไหน เกาะคำสาป ใช่เกาะคำสาปห้ามโดดใช่ ทำเกาะคำสาปให้ให้ต้องให้ลง ไม่บอกนะ ทำใจก็ได้ ทำใจก็ได้นี่ ได้ได้ดี เยอะมาก ไป ไหนดูสิ มีไหนมั้ง ไม่มีมั้ง ไหนไม่ไม่มี อี
กูก็แต่งเดี่ยงเลย อีนั่นอาบน้ำมันไปจิ๊บไปไหน เขาแต่งเดี่ยงว่าจะได้ ระวังภัยดู
เออโดดได้แล้วครับผมจักรยานใหม่แล้ว ไม่ทิ้งทิ้งดูดิ โอ้ มันต่ำไปเปล่าเนี่ย อ้าวเมียไม่ได้ ต้องใกล้ๆอ่ะ อ้าวทำไมมันสูงวะ อืมต้องไปถึงถึงถึงอ่ะโอ้ยโอ้ย ไม่เปิดหลังแล้วนั่น เอ้า รอรอบเป็นไรนะนะนั่นรอบเป็นไรนะเอาไปขายไหม เอาเป็นไรเอา รอบเป็นไรวะอะไรอะรถไง ไปไม่ตรงเลยมึง ไปขายไหม ไปไม่เอาอ่ะ ไปขายยานหานี่ ดื้อยังวะ เออเอาไปขาย
O M G, this bad boy can fit so much cash in it.
อยู่ไหนวะ
เปลี่ยน อ้าว เอ้ระเบิดแป๊บเดียวเองระเบิดเบาๆเมียว ระเบิดเบาๆ เป็นไรวะน่ะเกมหาเกมนี้น่ารำคาญว่ะคนตีเนี่ยเกมหานี่ กวนตีน ทำมึงไม่ได้วะ
ดูซีล่ะ เด็กไปยัง
สี มันไม่ปล่อยน่ะไหน เอาเป็นอะไรยังอ่ะโอ้ รถเป็นอะไรยังอ่ะ ดียิงรถแตกเลยมึง
จากภาพนักเรียน
โอ้
เมฆที่อย่างว่าแป้ง
แล้วรถห้านี่มันนั่นแหละ
ไหน
มาของตัวแม่ง
นักเรียนดูภาพและตอบคำถาม เมฆ
ทำอย่างคิดมันก็มัดตีเขาเลย
ภาพเมฆ
ตีแตกมึง
ค่ะ
โอเค
ไอน้ำอากาศ ระเหยไว้ด้วย
นี่กูเอาไงมึง เสียงเหี้ยมาก
จากภาพนักเรียนอธิบาย
เป็นไรวะแค่นู้นนะ เบาๆแค่เนี้ย เป็นปัญหาอีกแล้ว อืม
ในความที่เมฆคือเป็นไง
เหมือนหมา
เมฆจะเป็นหมาสองเมฆ
นี่ก็กักกักนะก็ว่า
เป็นไง
ห้าม